สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับ TarYuanBaboon อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาทำคอนเทนต์ Kombucha นะครับ วันนี้เราจะมาทำ Kombucha ที่เป็นรสขิงนะครับ นี่นะครับ ก็ทำคล้ายๆแบบเดิมเลยครับ ทำอย่างนี้นะครับ นะครับ โอเค อีกช้อนหนึ่งก็พอแล้วครับ ครับ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ